สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้มาพา มาดูแอปเปิลนะครับ แอปเปิลมันเสียครับผมนี่คือข้อเสียของแอปเปิลนะครับ เพราะว่ามันมีเหตุผลนะครับผมมันเสียเพราะอะไร นะครับ เสียหมายถึงใช้ไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่คือข้อบกพร่องมันครับ นี่ท่านผู้ชม นี่คือผลงานของฝนตกนะครับโดนฝนเยอะก็ไม่ได้นะครับแอปเปิล ก็ต้องผลแตกผลเสียแบบนี้ครับขึ้นราครับท่านผู้ชมน่าเสียดายครับ ดูครับท่านผู้ชม ต้นนี้ทั้งต้น เกือบจะไม่มีลูกที่ดีเลยครับหายากครับผมประมาณ 20% ครับผม จาก100ประมาณ20ลูก ต่อต้นหนึ่งนะครับ โอ้โหน่าเสียดายครับ นี่ครับคือข้อเสียของแอปเปิล ถ้าโดนฝนมากก็ไม่ดีครับ มันจะแตกแล้วก็เสียหายขายไม่ได้ครับผม มีอย่างเดียวคือให้วัวครับผมไม่งั้นก็ ปล่อยให้ไส้เดือนเจาะกินเป็นปุ๋ยครับ นี่คือโดนปุ๋ยโอ้ยไม่ใช่ขออภัยนี่คือโดนฝนครับฝนเยอะ ช่วงนี้เดือนนี้ฝนชุกชุมครับผม นี่มันโดนไม่ได้มันแตก นี่คือข้อเสียของ Apple Pink Lady นี่ท่านผู้ชมดูครับนี่ จะเป็น ไอน้ำหรือว่าฝนนะครับ แล้วก็มันเกิดความเย็นแล้วก็เป็นเชื้อราแตกก็เป็นรูปแบบนี้นะท่านผู้ชม ใคร มีสวนแอปเปิลก็ ดูไว้นะครับ นี่คือข้อเสียของมัน ข้อเสียมีอย่างเดียวนี่แหละครับผมโดนฝนครับ อีกข้อหนึ่งข้อเสียอีกหนึ่งแบบว่าลูกร่วง บ้านนี้ก็ไม่มีปัญหาครับเขามียาฉีด แล้วก็มีเทคนิคการผสมเกสร แล้วก็ต้องพ่นน้ำตลอดทุกอาทิตย์ครับต้องพ่นสเปรย์ หรือให้มีละอองน้ำ ให้ลูกมันชุ่มชื่นครับผม ห้ามให้ลูกผิวลูกมันแห้ง ดังนั้นมันก็จะร่วงทิ้งนะครับเสียดาย เสียหมดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่คือข้อเสียครับท่านผู้ชมเสียหายหมดเลยครับ ใช้ไม่ได้ครับ น่าเสียดาย สายพันธุ์ Pink Lady เป็นสายพันธุ์ที่ เก็บสุดท้ายของปีก็แบบนี้แหละครับผม เสี่ยงกับฝนครับ เสียหายหมดเลย เสียดายครับผม ดกมากก็ไม่ดีครับ แล้วก็ ต้องปลิดทิ้งไม่งั้นก็ ฝนเยอะก็ไม่ดีต้องแตกครับ แตกเชื้อราขึ้น ขายไม่ได้แล้วครับ ตัวนี้ต้องเขย่าทิ้งให้หมดนะครับ รอปีหน้าปีหน้าก็จะทำปรับปรุงให้มันดีกว่านี้ครับ ดูครับท่านผู้ชม ปีนี้ไม่ได้อะไรเลย สีแดงมันได้อยู่นะครับ แต่ว่าลูกแตก โอ้โห เสียดาย เสียดายครับผม โอเคท่านผู้ชม <coughs> ท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับ กดติดตามด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรจากลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม ปิดคลิปแล้วดู ยังไงก็น่าเสียดายครับผม โดนฝนเยอะครับ ฝนชุกชุมปีนี้ก็ต้องเขย่าทิ้ง ไม่ได้เลย ไม่ได้สักอย่างเลย ต้นนี้ โอเค